เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะและนี่เกม Typoman นะ <laughs> ไม่ใช่ เอาซะหิวเลย Typoman นะครับ Revised เป็นเกมแนว Puzzle ตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับ ฉะนั้นทุกคนตอนนี้นะครับ เตรียมสมุดจดศัพท์มาด้วยนะฮะ เราจะเรียนภาษาอังกฤษกันในชั่วโมงนี้นะครับ พร้อม เกมนี้เหมือนจะเป็นเกม puzzle ธรรมดา แต่ว่ามันไม่ธรรมดาจริงๆนะหลังจากที่ดู trailer แล้ว เป็นเกมที่ตัวละครของเราเปรียบเสมือนเป็นฮีโร่นะครับ แล้วก็มีพลัง เรียกว่าใช้ตัวอักษรเป็นพลังนะฮะ เดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกัน พูดถึงแล้วนี่ก็อยากกิน เทโพเหมือนกันนะ คือไม่ได้กินนานแล้วครับ จะมาหิวเลยตอนนี้เราปะโท อ่ะ ที่เห็นตรงนี้น่าจะเป็นกอง โอ้ นี่ครับ เปิดเรื่อง Prologue Go ด้วย อ่านตามนะครับเด็กๆ Prologue แปลว่าเปิดเรื่องนะครับ อารัมภบทคำนำอะไรก็ว่าไป Go ไป เราไปโปเกมอนโกกันดีกว่า ข้างหลังนั่นมีคำว่า WAR War นะครับโห ข้างหลังนี่สงครามชัดๆ ต้นไม้อะแม้กระทั่งต้นไม้ก็ยังมีคำอยู่ข้างใน tree หรือ ไม่ใช่ tree มันเรียงเป็น tear ได้นะโอ้โห สงครามสร้างน้ำตา <gasps> อะไรวะ DRP เติมโอไป drop นั่นตกเลยเป็นไงล่ะ drop สมชื่อ เป็นโรงเรียนแล้วครับจังหวะนี้ มีตัว A เต็มไปหมดเลยมี DAD dad อันนี้ PLAN plank แผ่นไม้กระดานนะครับ เด็กๆนะจำไว้นะ E เราได้ E มาเป็นตัวแล้วด้วย แล้วข้างบนนี้ evolve อ้าว evolution นะฮะ การพัฒนาร่างแปลงร่าง แสดงว่าเราก็เริ่มพัฒนาแล้วฮะ ข้างหน้านี่เป็น อะไรแพลตฟอร์มหรือเปล่า แพลตฟอร์มจริงๆด้วยครับ Please mind the gap between train and platform between train และ platform platform คือชานชาลานะครับ แต่ในที่นี้เป็นชานชาลาไม่ได้ น่าจะเป็นแผ่นไม้หรือแท่นก็ได้นะฮะ ได้ตัว H มาเป็นขาด้วย Hurry เร็วเข้า รีบ เรามีขา มีตัว มีหัว เราเหลือแขนกับหำฮะตอนนี้ <laughs> เอาหำไม่ต้องมีก็ได้นะ เอานี่ tree ของแท้ครับ T R W E นี้เป็น D O เดี๋ยว D E A เมื่อกี้แอบเห็นตัว D dead ตายแล้วหรือเปล่า เอา save ครับ จัดมา อันนี้คือ โอ้ ได้แขนแล้ว เย้ ว้าว ครบตัวสักที ครบหรือยังขาดแขนอีกข้างนี่หว่า เออ มีแขนเดียว แขนเราเป็นตัว R ด้วยครับ ในตัวเรามีตัว H ตัว E ตัว O ตัว R H E O R แล้วข้างบนนี่อะไรวะ Unfortunate โชคไม่ดีนะครับที่ ดินแดนแห่งนี้ต้องการฮีโร่ อ๋อ ตัวเรามันเป็นฮีโร่นี่หว่า HERO เออ ใช้ได้เว้ย เออ เจ๋งว่ะ tutorial มาแล้วครับ กด space กด space bar space bar อ๋อ หยิบตัวอักษรได้ กดขึ้น ยกขึ้นได้ กดลง ยกลงได้ space ดึง ได้ จัดไป เอามาทำอะไรเอ่ย ตรงนี้มีบันไดด้วยครับ ถ้าเรายกขึ้นดาวและ space เอาเราเหยียบบนนี้ได้นี่หว่า เออ เราขึ้นได้ ขอบคุณครับ ไปไปไป เรามี ever ตรงนี้ อุ๊ย What ever เอาไม่ใช่ ever นะ เป็น river นะครับ คันโยก อันนี้ประตูเกต ไปฮะ อ๋อ ต้องดึง ไปเด้อ ไปเด้อ โอ้โห ไปได้หรือเปล่า มันจะหักลงมาไหม ไม่หัก ไม่หัก แต่ผมว่าอันนี้หักเชื่อไหมโอ้ยหักจริงด้วย <laughs> มีแน่เลย ข้างล่างลงได้หรือเปล่า โอ้ไม่อยากลง ข้างล่างมีหนามด้วยตัว A ตัว A มันทำไมเป็นหนามวะตัว A ถ้ามี A หลายตัวก็อ้าได้เหมือนกันนะ อาจจะใช่ลงไปก็โดนหนามเสียบตายร้องอ้าเลย นั่นแขนเรา ถึงก็วะ ไม่ถึงอ่ะหุ้ยเฮ้ยมันเอาแขนเราไป มันเขียนว่าอะไรวะ C W E D คีดไม่ใช่ มันแปลว่าอะไรวะ T S เคลงล่างมาก่อนครับ ชิบหายแล้วนั่น move อันนี้ move ตัว O ไป เอา O ไปไหนวะ N on นี่ไงเปิด move on ไปครับ แพลตฟอร์ม ด้านซ้ายมีตัว question mark เราโหนได้ ฮึบ เราขึ้นบนได้ไหมอ่ะ ขึ้นยังไงอ่ะ เดี๋ยวเราต้องขึ้นให้ได้ อาจจะต้องแป๊บนึงนะ ฮึบ ไม่ถึงอีกที <laughs> เหมือนมันโยกหนีเราได้ด้านซ้ายเนี่ย โอเค มันจะถึงเหรอ แกว่งถึงหรือเปล่า โอ้โห ยากนะเนี่ย ฮึบ ไม่ถึงอีกทีได้วะ ต้องถึงโอเค ได้ครับ ไต่ตัว H ขึ้นมา อ๋อ นี่ไง เจอเครื่องหมายนี่อีกแล้วอะ Chaos and Greed ความโกลาหลและความโลภจะทำให้ผู้คนกลายเป็นฮีโร่ แต่ว่าฉันจะเป็นฮีโร่ได้ยังไง ในเมื่อฉันไร้ซึ่งความหวัง devoid of hope นะครับ ไร้ซึ่งความหวัง ปราศจากความหวังอะไรทั้งสิ้น แล้วเราจะเป็นฮีโร่ได้อย่างไรกัน ถูกต้องไหม ต้องเป็นได้ดิวะ การเป็นฮีโร่ไม่จำเป็นต้องมีความหวังเว้ย เราใช้ความเก่งเข้าสู้ ถูกต้องไหม ออน ไปครับเอ้ยรอด้วย ทางซ้ายเราเก็บเรียบร้อยแล้วเราฉะนั้นเราจะขึ้นไปทางขวานะครับ อุ้ย ไอตัวนั้นน่ะตัวตะขาบบ้านั่นน่ะ มันถล่มเมืองอยู่ หนอย แล้วมันเอาแขนเราไปเลยด้วย trust เชื่อมั่น มียังถล่มไม่เลิกอีกนะ มีขาอุ้ย โอ้เชิด ไอตะขาบเวน อ๋อดูม อีบ้าเอ้ยดูมก็ไม่บอกรัดเอามึงมาขวางกูทำไมเนี่ยจิบหายอย่ามาเตะกูนะ โอ้โอ้เอาไปด้วยหรือเปล่าอุ้ยนั่นไงออนออนออน ออนก่อน เก็บด้วยเก็บขึ้นมา โอ้เยี่ยมโอ้เยี่ยม เยี่ยมสุด เยี่ยมสุด มันขึ้นมาได้หรือเปล่า มันขึ้น ไม่ได้ เขาบอกว่าดูมกำลังไล่ล่าฉันและสงครามก็เรียกชื่อฉันแล้วพลังเดียวที่ฉันมีคือพลังแห่งตัวอักษร พลังแห่งตัวอักษร My God เอาไปสู้อะไรเขาได้วะเนี่ย craft สัน craft new words สร้างคำขึ้นมาใหม่คุณผู้ชมครับ เอาแล้ว new words เอามันเอาตัว s ออกไปไหนวะ craft scrambler ครับ เป็น เรียงคำใหม่ อันนี้คือคำที่จะไว้ ทำให้ประตูมันลดลงมาใช่ไหม และอันนี้ คือคำที่ไม่ใช้แล้วเอาไว้ข้างล่าง พอเสร็จแล้วกด enter โอเคครับ เราจะทำอะไรให้ประตูมันเลื่อนลงมาดี ประตู มันก็เหมือน Scribblenauts เหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย ตัวผมต้องใช้มีสลากแค่2ตัวเองครับ W ถ้า drawn ทำให้มันจมได้ไหม ทำประตูให้จม จมน้ำไปเลยได้ไหม D R O N W เอ้ย ต้อง drawn มันสะกดไงนะ W N นี่หว่า drawn ได้ไหม ได้ ไม่ได้ ดาวไง จะคิดให้มันยากทำไมวะ Holy shit ง่ายๆมีไม่เอา แค่ดาวมันก็ลงแล้ว โอเคครับ ย่า เปิดประตูได้อย่างง่ายดายเราจะไปต่อไปเรื่อยนะฮะ เราจะหาคำตอบว่า ไอ้เจ้าดูมนั่นมันคือตัวอะไรกันแน่ G R A B grab ไขว่คว้าไว้เลยนะ หยิบจับคว้านะครับ อันนี้ ไปคว้า โอเค ไขว่คว้าความสุขความสดใส เอ้ย ดนตรีมันดู เศร้าหมองไงไม่รู้นะ UNR เรียงเป็นรันได้ครับ มีตัวทีตรงนู้นด้วย ยกมาเรียงเป็นรันซะเลย เอากดผิดเดี๋ยว เราจะรันทำไมวะนี่ข้างล่างเป็นตัว A เห็นปะตัว A เป็นหนาม เรียงกันหลายๆตัวเป็นอ้า ตกไปน่าจะร้องตายห่า มีตัว T อ่ะ ตัว T ตัวทีเอาไปใช้ด้วยได้ไหม ถ้าโยนมันจะถึงหรือเปล่าวะ ถึงอยู่นะโอเคครับ เรียงเป็น ได้อยู่ ถ้าเราเรียงเป็น turn ได้ไหมล่ะ ผมว่าข้างบนน่ะมันเป็นไอ้นั่นน่ะเห็นไหมบันได เราต้อง turn มันลงมาครับ น่าจะได้แป๊บนึงนะ เราจะโยนไปฝั่งโน้น นี่ แล้วก็ดันเรียงกัน อูบา สุดยอด turn เรียบร้อย ขอบคุณนะครับ อ้าวโดนไม่ขึ้นโอเค โอ้โห มันก็คอนเซปต์มันดีเหมือนกันนะ มันดีตรงที่มีเทคให้เราคอยไล่อ่านด้วยครับว่า เรื่องมันเป็นไงมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ก็ยังดีนะ ข้างบนก็ขึ้นได้ หรือเปล่าขึ้น มันโดดไม่ได้แล้วครับ เฮ้ยอยากขึ้น มันต้องมีทางขึ้นได้หรือเปล่าวะ ไป นั่นไงแล้ว <laughs> ขอบคุณมากครับผมขอบพระใจอย่างยิ่ง ขึ้นมาแล้วฮะ นั่นมีเทคให้อ่านอีกแล้วเนี่ยโคตรชอบในการสื่อสาร ดูสิ She taught me taught เป็นกริยาช่องสองคำว่า teach นะครับแปลว่าสอนนั่นเองนะฮะเธอสอนให้ฉันเนี่ยใฝ่หาความจริงมากกว่าคำโกหก ใฝ่หาความยุติธรรมมากกว่าความไม่ยุติธรรม แล้วก็สุดท้ายใฝ่หาความถูกต้อง มากกว่ารางวัลของคนชั่วนะครับ นะแสดงว่า บุคคลคนนี้ถูกบ่มเพาะมาให้เป็นคนดีเป็นพิเศษนะครับ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอีกแล้วเกือบไป ข้างล่างนี่ตัว A เพียบเลยไม่เอา อุ้ยเกือบตกแล้วไงล่ะ ริเวอร์อีกแล้วครับ ช็อปอุ้ย มันจะฟันเราปะเนี่ย ดึงไม่ได้ดันก็ไม่ได้ มันจะ นี่มันจะ chop เราแล้วเนี่ย chop อุ้ยโอ้โหเกือบไป โอเคแล้วก็ ไปไหนเอาดึงได้ไปลุย ไม่ได้แดกเขาหรอกบอกเลย สังเวียนพี่นี่ผ่านมาเยอะ บอกแล้วอุ้ย อีดูม ดูมาจาเลยดูมาจาเลยดูมตุนตุงเนตุงเนตุงดูมาจาเลยดูมมึงเปิดทีโอ้โหดึงก็ไม่บอกไอ้บ้าเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาไม่บอกกูก่อนเลยนะจังหวะนี้ล่ะจังหวะนี้โอ้โหสองตัวไอ้บ้าเอ้ย มึงจะเอากูตายมึงจะเอากูตาย ตัวที โอ้กอดโอ้กอดมึงมาไล่เลยกูโอ้สามตัว ไอ้ชิบหาย อุ้ย โห นางฟ้า มาช่วยเฉยเลย โอ้ ช่างเป็นบุคคลที่ใจดี What the fuck นี่ไงล่ะ Chapter 1 ครับ โอ้เมื่อกี้เพิ่งผ่านการเรียกว่า Prologue มา เราเข้าสู่ Chapter 1 กันแล้วนะฮะ อันนี้เอาไปได้ด้วย one มีตัว P อยู่ไม่น่าจะใช้มั้ง เอาลงไปหน่อยครับ มี gate เดี๋ยว one เรามีแค่ Neo เดี๋ยว คำไม่ครบ on ไม่ได้ ให้ตายเถอะ ประตูเปิดที ไม่มีรีเวอร์ให้กดด้วย เกิดอะไรขึ้นปะเนี่ย หรือว่าคำเราไม่ครบ แป๊บนึงนะ ตัว P ได้อยู่ ถ้าได้ตัว P มาก็ P O E N P O N E Open ไงเดี๋ยวมันยากอะไรวะ What the fuck โอเควางครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น Open yes เปิดตัวพะยะค่ะ อะไรอ่ะ G O R G E God โอ้โห จริงๆคำนี้มันแปลได้หลายความหมายนะ แต่ในที่นี้มันคืออะไรวะ มันเป็นช่องเขาก็ได้อะแต่ไอตัวบ้า แต่มันอยู่ในตัวไอ้บ้านั่นไง อาจจะเป็นพวกเขมือบท่าทางกำลังหิวซะด้วย นี่อะไรอ่ะ อย่านะ อย่านะ มันจะขึ้นมาอย่างนี้หรือเปล่าโอ้โหตกใจ อะไรของมึงวะเนี่ยยังมาแดกเราเลย ไม่อิ่มหรอก โหยสังเกตไหมตอนแรกมันมีตัว D อยู่ด้วยอ่ะ แล้วมันตัดตัว D ออกไป เป็นทำนองว่ามันตื่นแล้ววิมีนี่อีกแล้วอ่ะ เก็บก่อน มันเปลี่ยนจากอดีตเป็นปัจจุบันไปแล้วครับ อ๋อได้ไดโนทุกอย่างที่ฉันรู้ตอนนี้ ทุกอย่างที่ฉันเป็น ทุกอย่างที่ฉันหวังว่าจะเป็นเนี่ย คือฉันติดหนี้บุญคุณเธอ อ๋อ หรือจะเป็นนางฟ้าคนเมื่อกี้วะ เป็นคนสอนให้เราเป็นฮีโร่อย่างนั้นเหรอ F E E D feed อย่าบอก ไอ้บ้าต้องให้อาหารมันเหรอ ให้ยังไงอะถ้าเอาตัว N นี่โยนลงไปจะได้วะ เดี๋ยวนะ ลองดู เราจะโยนตัว N ลงไปนะฮะ ว่าจะเป็นโอ๊ยกูโดน กูไม่ใช่ตัว N โดนเขมือบเรียบร้อย อะไรอ่ะ ฟีดก็ให้ตัว N มันไปกินน่ะเหรอ ให้นะ ให้นะใจเย็นแล้วเราก็ข้ามไปได้หรือเปล่า ไม่ได้ เอาตัว N มาอีกรอบ คือข้างหน้ามีตัว O ครับ O N on ได้ แล้วมันจะเปิดประตูทีนี้เนี่ยเราจะเอาตัว N ไปได้ไงวะแป๊บนึงนะ เราโหนไปเรื่อยก่อนแล้วกันนะขึ้นข้างบนได้ไหม แต่ถ้าก่อตัวดีได้นะขึ้นข้างบนได้ โอเคเฮ้ยหมด ขึ้นไม่ได้ อ๋อไงได้ตัวดีมาเราก็ให้มันไปเลย ให้ตัวดี ไปเป็นอาหาร นะ ขอให้อิ่มอร่อยอึ๊บเรียบร้อยขอข้ามโอเคตัว N มา เอานั่นไงตัวดีมันไปเติมข้างล่างแล้ว <laughs> กลายเป็นหลับไหลอีกรอบนึงเลยดูดิเห็นปะ ตอนแรกมันมีตัวดีแล้วมันเอาออกไปเว้ยเออเจ๋งว่ะ โอเคเปิดประตูได้ฉลุยจ้าหลับให้สบายนะพ่อหนุ่มน้อย อย่ามาไล่เราอีกเลย แถวนี้มีอุ๊ยอะไรวะ เอา มันปิดไม่ให้เรากลับแล้วครับจะไปดูหนอนก็ไม่ได้ ทีนี้มันเหมืองเหรอมีโอ้โหแก๊สแม่เจ้า ดมได้ไหมเนี่ยเหมือนตดเลยอะ ตด อุ้ยนั่นไงติดพิษ มันไปได้หรือมันวิ่งผ่านไปได้วะเอ้ยไม่เอาไม่เอากลัวเอาไงดีวะ อาจจะผ่านได้ก็ได้ ลองดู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  ฮึบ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 จะถึงแล้วถึงแล้วเอ้ยแค่ span spans ยืดออกเอา snap โอ้โหมีเล่นคำด้วย span snap ไปสิไปสิไปสิถึงแล้ววะถึงแล้ววะ โอเคอย่าให้มัน snap เรานะ เออเว้ยเฮ้ย มันจะเล่นคำกับทุกอย่างเลย <laughs> วะเนี่ย อันนี้ข้างบนขึ้นได้ครับ เฮ้ยแต่ขวาก็ไปได้ใช่ไหม ข้างบนก็ขึ้นได้หรือเปล่าได้ ทางไหนเป็นทางไปต่ออ่ะแล้วทางไหนเป็นทางไปเก็บข้อความวะ ถ้าทางขวานี่มันจะไปไง ทางขวาผมว่าทางขวาไปต่อแน่เลย เออน่าจะใช่งั้นเราขึ้นไปเก็บตัวอักษรก่อนนะ มันจะขึ้นได้วะนั่นก็ขึ้นไม่ถึงจริงด้วย อะไรวะเนี่ย รีทรายเอ้ามาเกิดอะไรตรงนี้จะเกิดข้างบน ไม่ได้แล้วเอากด <laughs> จะเก็บมาจะอ่าน โอ้โหเซ็งเลยอะไรวะ มันย้อนกลับ chapter ได้หรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวค่อยย้อนวันหลังแล้วกันครับตอนนี้ เรามาดูทางด้าน แก๊ส สแพน สแพนเพียบโอ้โหอะไรวะเนี่ย เอาตัว O มาก่อน DWN ดาวแน่นอนครับอันนี้เปลี่ยนเป็นดาว โอเค แล้วก็ล่วงลงมา ข้างบนมี on อยู่ด้วยครับ ถ้ากด on จะเป็นอย่างไรบ้าง กด on เปิดทั้งแก๊สเปิดทั้งสแพน คือสแพนไปได้แต่แก๊สมึงมาทำไมวะเนี่ยมันถึงหรือเปล่าวะ มันจะโดดถึงหรือเปล่าใจเย็นนะ เราต้องกัดจังหวะดีๆผมว่าไม่ถึงแก๊สข้างหน้ามันหนามากเลยดูดิลองดูนะตุบตับตุบตับตุบตับรอก่อนอย่าเพิ่ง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 เฮ้ยโดดสแนปตกฉากตาย เดี๋ยวลองดูนะ ถ้าไปไม่ถึงแสดงว่าต้องมีอะไรผิดปกติแล้วฮะไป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  ผมว่าไม่ได้เนี่ยมันต้องเสียเวลามาดมแก๊สก่อนที่จะไป มันไปไม่ถึงแน่นอนนั่น ผมว่า มันอาจจะต้อง ถ้าเกิดเราปิด ถ้าเกิดเรา on ออก คือ on เนี่ยมันเป็นตัวเปิดแก๊สคุณผู้ชมครับ เปิดแก๊สไออันที่สองอะ แต่ว่ามันก็เป็นตัวสร้างสะพานเหมือนกันนะสร้างสะพานเนี่ย แต่ว่า เนี่ย งั้นถ้าเรารอให้มันสะพานเสร็จแล้วเราดึงออก มันจะหยุดค้างโปเชะ Holy crap นี่อะไรของดี แก๊สช่องสองก็จะหมดไป เนี่ยแหละฮะ ไปไปไปรอฝั่งนั้นสะพานแล้วเราค่อยไปเรียบร้อยไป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 นี่ รอดพ้นฮึบ อุจมูกอุจมูกมันจะ แล้ว ถึง ยากเหมือนกันนะ เฮ้ยเจาะเลยหินย้อยอย่าหล่นลงมานะจ๊ะ หรือว่าข้างล่างมันลงได้ ไม่เอาเดี๋ยวเอ้ยหรือลงดีวะ อาจจะมีปริศนารอเราอยู่นะครับใน <sighs> ค่ำคืนนี้ crush โอ้ shit เราต้องรีบ rush เข้าไปครับก่อนมันจะ crush เรานานก่อนมันจะบดขยี้เฮ้ยตก เวน press the sun ไม่ใช่ เฮ้ยตรงนั้นมีของเดี๋ยวไปเก็บก่อน อันนี้เป็นการยกย่องนะครับยกย่องใครวะ ยกย่องหรือว่ายกของยกกล่องหรือเปล่ายก <laughs> ไม่ใช่ ไอเซนเซอร์แดงๆนี่มันอะไรวะ โดนแต่ละทีก็ I refuse ฉันปฏิเสธที่จะยกย่องความเชื่อแบบผิดๆของพวกเขา ฉันจะทำทุกวิถีทางด้วยพลังของฉันเพื่อยืนหยัดต่อสู้ อุบะ press เรามาเรียงเป็นคำอะไรได้บ้าง เรียงเป็น raise ได้ครับ raise ยกขึ้นได้ โอ้กอดโดน rise ก็ได้นะขึ้น พังงาดได้เหมือนกันเอาคำว่าอะไรดี เรา มันได้หลายคำเหมือนกันนะเนี่ย ได้ <laughs> เอา P ออกไปครับเป็น race นี่ยกขึ้นจริงด้วยเห็นไหม แล้วปัญหาคือเราจะไปได้หรือเปล่านั่นไงประเด็นเลยนะนี่คือประเด็นเลย ไม่ทันแน่เลยอะแก๊สเพียบแก๊สเพียบแก๊สเพียบเลยแก๊สเพียบ เฮ้ยยกแพลทินัมไม่ใช่แพลตฟอร์มแพลทินัมอะไรล่ะ คงไม่ทันของสงกรานต์ แล้วเธอก็เดินเฮ้ยอย่างนี้ก็ได้เลยแหละ มันมีวงอ๋อมันไม่ถึงนี่ต้องลากวงไปใกล้ๆถึงจะยกให้ครับ โอ้โหอย่างนี้ก็ได้ด้วย โอเคคิดใหม่ทำใหม่เรามาดูกันว่า แก๊ส คือมันมีตัว P เหลือให้เราอะ มาใช้อะไรได้บ้างวะคิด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  ตัว P ตัว P ถ้า เอาไปประกอบคำเป็นปากัสไม่ใช่แก๊สได้ หายใจ ได้วะได้วะได้วะวางลง นี่ เป็นหายใจให้เราได้เดี๋ยวใช้ต่อได้ด้วยใช้ต่อได้เดี๋ยวมาใช้นี่ใช้นี่เอ้ยโอเค เสร็จแล้วไปยกคันโยกเอ้ยตรงนั้นมันมีนี่หว่าตัวอักษรตัวอักษรเดี๋ยวขอขึ้นก่อนขึ้นก่อน อากาศสดชื่น แพลตฟอร์มลงมาแล้วโอเคเราไปเก็บข้อความมาอ่านก่อนนะFor the living and the dead เพื่อคนที่มีชีวิตอยู่และบุคคลที่ล่วงลับไปแล้วฉันจะอดทน ถึงแม้จะต้องมีแก๊สเต็มปอดก็ตามใช่ไหมเดี๋ยวขอหายใจก่อนได้วะทันไหมทันไหมขอเกือบไม่ทันเฮ้ยลงไปลงไปลงไป โอเคโอเคยกขึ้น ถึงแม้จะมีแก๊สเต็มปอดเราก็ไม่หวั่นเราก็ไม่หวั่น แกครับ โอ้ยตื่นเต้นเหลือเกิน เกือบไม่ทัน นั่น มาให้เราไปอีกแล้วบ้าเอ้ย ฮีทดุเดือดเลือดพล่านอะไรอะ GRARM เฮ้ยมันเปลี่ยน heat เป็น hate ชิบหายกูเจอ hater ซะแล้ว hater ไม่เก่งนะแต่น่ารำคาญนะเนี่ย งานงอกแล้ว boss fight หรือเปล่าเนี่ยโอ้โหลองได้ด้วย ใจเย็นอย่าเข้ามาโอ้โหวิ่งอย่างช้ากูโดดข้ามได้จ้ะ ยังไงอะคือลงไปเหรอเฮ้ยครัช อย่าเพิ่ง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 เฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อีกทีอีกที ได้วะ เอ้ยไม่กล้าไม่กล้าเอาอีกทีเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอเคมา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 ครัชครัชครัชมันไอ้ฟลาย ฟลาย ไอ้แมลงวัน <laughs> โอ้ เกือบไปแล้ว มา เดี๋ยวขอขึ้นไปดูข้างบนก่อนนะ ว่ามีอะไรบ้าง โอ้ย ฉากเนาะฉาก ทำไมเราเจอสัตว์ประหลาดหลายตัวจังวะ มีตัวร้ายหลายตัวนะ ดูข้างล่างหน่อยนะ โอ้ พี ข้างล่างเป็น วูน เอาละฮะคุณผู้ชมครับ สำหรับเกม Typoman ก็ผมขอจบไว้นี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ <laughs> ว่าจะเจออะไรต่อไปบ้างนะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยหวังว่าจะสนุกกันนะฮะ ทิ้งท้ายไว้ศัพท์หนึ่งข้างล่างนะครับ wound แปลว่า บาดแผลนะครับ โอเค See you next day อยู่ดีเป็นรถในนะครับ เชฟน